สวัสดีครับทุกคนที่เข้ารับชมช่องของ joe channel นะครับทักทายยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมเกมแล้วครับเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน หลังจากที่รอดพ้นมาตั้งบักโดน สุดท้ายก็จนถึงวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ติดโควิดครับผมขึ้น2 ขีดเดี๋ยวเอาเสียวขึ้นรูปให้เบิ่งเด้อ มาวันนี้จะมารีวิวเหมือนเดิมครับผม ระหว่างกักตัวครับผมกินข้าวครับนะ เดี๋ยวเท อาหารสำเร็จรูปของเขาออกมาก่อน ช่วงนี้ก็สิบ่ได้ออกไปเฮ็ดคลิปทางอื่นทางนอกเด้อครับ ก็สิเป็นกินข้าวอยู่บ้านครับผมกักตัวอยู่ห้อง แซ่บๆคือเก่านั่นแหละครับทุกๆคน จะไปติดมาจากทางใดครับเพราะว่าก็ออกไปเลาะนั่นเลาะนี่หลายทางอยู่ เรียบร้อยแล้วตรวจบางเช้านะครับขึ้น2 ขีดก็เลยต้อง กักตัว มี กับข้าวกินมียากินปกติก็บ่เป็นหยังครับก็ อาการเบื้องต้นก็บ่มีหยังมากครับทุกคน ใช้ชีวิต กินอยู่ปกติได้ว่าซั่น ทางอสม.เพิ่นบอก แต่ว่าเราต้องมียากินครับ ดูแลสุขภาพกันเอาเด้อทุกคนนะ ใครอยู่บ่ซุมื้อนี่มันบ่เลวร้ายคือแต่ก่อนแต่ก่อนจะติดโควิดนี่ เลวร้ายมากอันตรายมากแต่ซุมื้อบ่ปานใดแล้ว มันบ่ถึงกับลงปอดบ่ได้หนักหนา ผักก็มีทุกคน ช่วงนี้ก็เป็นอาหารสำเร็จรูปแล้วครับ แต่บ่มาลงคลิปให้เบิ่งก็คิดฮอด น้ำปลาเพิ่นขวดมินิคือหยังนี่เด้ มาครับมากินนำกันครับทุกๆคน คนจักหน่อย กินพอได้กินยาครับ เขาว่าคนเป็นโควิดที่บ่รู้รสชาติเด้ เวลากินหรือว่าบ่รับรสกินยากว่าซั่น ผมก็มันปกติอยู่เด้แต่ว่าตรวจเพิ่นมี2 ขีดทีนี้ ตอนหยดตรวจน่ะ ขึ้นมาอันแรกเลย ตัวที่แดงยังคืนเข้มปิดมาเลย มาครับคนเข้ากันแล้วก็มาแซ่บๆกันเลย แนวมักก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับกินประจำ ว่าสิรับรสบ่ได้ผมบ่แม่นเลยได้รสได้กินหมดเลยทุกคน เผ็ดเปรี้ยวหวานก็คือเก่านั่นเนาะ ตอนนี้ก็กักตัวอยู่ในห้องครับ ทุกมื้อนี่ ถ้าผู้ใดเป็นโควิดก็กักตัวบ้านไผบ้านมัน เอายากับหมอ แซ่บคือเก่า ถ้าเป็นคือแต่ก่อนนี่รสชาตินี่สิบ่ได้กินบ่ได้รสหยังเลย มื้อนี้ มีรสชาติคือเก่าครับ จะหากบ่ได้กินเผ็ดหลายครับกินอ่อนๆจักหน่อยใส่เผ็ดพอได้รับรส วางเลยทีนี้ เก็บกักตัวอย่างเดียว แซ่บกว่าเก่าอีกทีนึง ตอนมาเป็นโควิดกินข้าวบ่แซ่บปานใดนะ เป็นโควิดไปกินข้าวแซ่บอยู่เลย อยู่ห้องคนเดียวครับถอดเสื้อใส่เลย ยาครับมีแก้แพ้พาราแล้วก็ ฟ้าทะลายโจร เริ่มกินยาเลย ไทโจร2 เม็ด พารา2 เม็ด ไข่บ่มีแต่ว่าอยากกินไว้ แก้แพ้เม็ดนึง ทั้งหมด5 เม็ด กินน้ำตามหลายๆเอา โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตอาการให้เบิ่งนะครับแล้วก็ จะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ฝากขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจด้วยครับเด้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเสียงเงียบๆจังหน่อยครับแต่ว่าก็บ่ถือว่าเจ็บคอคันคอบ่มีไข้ครับ ก็มีไอหน่อยนึงโอเคครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ